ความคืบหน้าการก่อสร้างสกายวอล์กดอยสะเก็นหรือว่าคีรีชัยยมะชุมชนดอยสะเก็นซึ่งเป็นการก่อสร้างต่อจากจุดชมวิวเดิมที่มีความสูงจากพื้นที่ก่อสร้าง 18 เมตรมีนายวันชัยจงสุทธนามณีนายกเทศมนตรีนครเชียงรายนายสมศักดิ์เวียงโอสถประธานสภาเทศบาลนครเชียงรายพร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาลนครเชียงรายและผู้อำนวยการกองที่เกี่ยวข้องสำนักงานเทศบาลนครเชียงรายเข้าตรวจสอบความคืบหน้าสกายวอล์กดอยสะเก็นชุมชนดอยสะเก็นแบ่งทางเดินออกเป็น2ช่องทางนะครับซึ่งมีแบบพื้นปกติและทางเดินพื้นกระจกพิเศษพร้อมจุดชมวิวตัวเมืองเชียงรายครับขณะนี้การก่อสร้างแล้วเสร็จไปเกือบสมบูรณ์แล้วเหลืออีกไม่กี่ขั้นตอนแล้วก็รอการส่งมอบงาน นายกเทศมนตรีนครเชียงรายกล่าวว่าสกายวอล์กดอยสะเก็นถือเป็นจุดเช็คอินใหม่ครับในเขตเทศบาลนครเชียงรายโดยเมื่อวัดระดับความสูงจากระดับความสูงของระดับน้ำทะเลปานกลาง 400 เมตรจึงทำให้มองเห็นวิวตัวเมืองเชียงรายอย่างสวยงามแล้วก็ชมธรรมชาติของป่าดอยสะเก็นดูรังผึ้งหลวงที่ทำรังบนต้นหยวนผึ้งหลายรังด้วยครับ การดำเนินการสร้างสกายวอล์กดอยสะเก็นเพื่อต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของชุมชนดอยสะเก็นและก็จังหวัดเชียงรายเมื่อแล้วเสร็จนะครับจะบริหารจัดการโดยชุมชนและเทศบาลนครเชียงรายจะเป็นพี่เลี้ยงช่วยจัดการด้านอื่นๆไปพร้อมกันครับ